โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมอาซากิเคจินะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องสยองขวัญเหมือนเดิมนะครับใน EP ที่ 3 ก็ขอบคุณสำหรับคนดู EP ที่ 1 กับ EP ที่ 2 กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาสู่ EP ที่ 3 นะครับ ส่วนเรื่อง EP ที่ 3 จะชื่อเรื่องว่า หุ่นปั้นในห้องวิจิตรศิลป์นะครับ โอเคครับ จะเริ่มเล่ากันเลยนะครับ เรื่องเล่ามีอยู่ว่า จะมี โรงเรียนหนึ่งที่มีสาขาวิจิตรศิลป์นะครับ ในโรงเรียนนั้นนะครับ จะมี คนที่แบบว่าเรียนอยู่ในนั้นประมาณ 5-6 คนนะครับ แล้วก็มี เรื่องเล่ามากมายอยู่ในเรื่องของห้องวิจิตรศิลป์นะครับ ก็มีนายบอยนะครับที่กำลังปั้นหุ่นอยู่ในนั้น ก็ปั้นหุ่นพยายามปั้นหุ่นจนดึกนะครับ เพราะว่าอาจารย์ได้บอกว่าถ้าใครยังไม่เสร็จสามารถปั้นได้จนกว่าโรงเรียนจะปิดนะครับ ซึ่งโรงเรียนจะปิดนั้นจะปิดในเวลาช่วงประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับ ในช่วงเวลาโรงเรียนสมัยก่อนนะครับ ในโรงเรียนนั้น คราวนี้มีรุ่นพี่มาเล่าเรื่องให้นายบอยฟังว่า นายบอยนายรู้หรือเปล่าว่าในห้องวิจิตรศิลป์นี้มีเรื่องเล่าด้วยนะนายบอยซึ่งไม่รู้อะไรเลย ก็เลยถามกับรุ่นพี่ไปว่า จริงเหรอครับรุ่นพี่ มันเป็นเรื่องเล่าแบบไหนเหรอครับ รุ่นพี่ก็เลยตอบไปว่ามันเป็นเรื่องเล่าที่สยองขวัญมากเลยนะ แกตั้งใจฟังนะ นายบอยก็เลยทำท่าพยักหน้า เหมือนบอกว่าครับผม รุ่นพี่ก็เลยเล่าว่า มันมีนะ นักเรียนคนหนึ่งนะที่พยายามปั้นหุ่นออกมาให้ดูสวยงามเป็นรูปร่างผู้หญิง ที่งดงามเพราะว่าหวังที่จะทำให้เป็นงานโปรเจกต์ที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา เขาเลยทุ่มเทปั้นหุ่นนั้น ทุกวันทุกวัน ปั้นแต่เช้าจนดึก จนเช้าจนดึก เขาได้ปั้นแล้วใส่จิตใจนั้นลงไปอย่างแน่วแน่น ใส่เข้าไปในรูปปั้น แต่อยู่ดีๆนั้น รูปปั้นนั้นเขาก็กลับขยับได้ แล้วเขา ก็ตกใจมาอย่างมาก รูปปั้นนั้นขยับแล้วยิ้ม ยิ้มแบบ หน้าด้วยสยองขวัญแล้วปากด้วยกว้างมาก ทำให้ชายคนนั้นรู้สึกหวาดกลัวและ ตกใจอย่างมากเลยวิ่งหนีออกไป คราวนี้เรื่องเหตุการณ์นั้นทำให้รุ่นพี่คนนั้นได้ลาออกจากโรงเรียนไปเลยล่ะ แล้วเรื่องราวครั้งนั้นก็ผ่านไปนานมาก จน ในที่สุดเรื่องเล่าพวกนี้ก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อคนไหนที่มาปั้นหุ่นนี้จนดึกดื่นนั้น ก็จะพบกับหุ่นนั้นโผล่มาจ้องมองพวกเขา แล้วยิ้มกว้างให้พวกเขาทุกครั้งที่พวกเขา เข้ามาปั้นในกลางดึก นายบอยก็เลย รู้สึกกลัวแล้วก็ตอบไปว่ารุ่นพี่ครับเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องจริงหรอครับ มันน่ากลัวมากเลยนะครับนั่นน่ะรุ่นพี่ก็เลยทำท่าหัวเราะแล้วก็บอกว่าฮ่าฮ่ามันก็แค่เรื่องเล่านะ แต่ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเพราะฉันก็เป็นนักเรียนที่เหลาะแหละนะฉันไม่เคยอยู่ดึกเลยนะฉันจะแบบทิ้งงานแล้วก็มาปั้นที่หลังเพราะงั้นฉันก็ไม่เคยเจอนะเพราะงั้นนายที่ตั้งใจนะ เวลาจะปั้นดึกดื่นก็คิดให้ดีๆนะเผื่ออาจจะได้เจออะไรเรื่องดีๆก็ได้เพราะงั้นฉันไปละเพราะว่าฉันต้องไปเล่นบอลน่ะนะ นายบอยก็เริ่มรู้สึกหวั่นๆเขารู้สึกว่าเขาอยากจะทำงานนี้เสร็จแต่ต้องด้วยงานแล้วก็เวลาที่เขารู้สึกนั้นเขารู้สึกว่าเขาต้องอยู่ดึก นายบอยก็เลยคิดไปว่าเรื่องเล่านั้นมันก็แค่เรื่องเล่าเขาเลยไม่สนใจแล้วปั้นต่อไป นายบอยก็ตั้งใจปั้นหุ่นของเขา ด้วยความที่ว่าหุ่นของเขาจะสวย แล้วก็ดูเท่ เขาก็ปั้นไปเรื่อยๆจนเวลาผ่านไปจนดึกดื่น คราวนี้ ยามก็เลยเดินเข้ามาหาเขาแล้วเคาะประตูว่า ป๊อกป๊อกมีใครอยู่ในห้องวิจิตรศิลป์ไหมนายบอยก็เลยตะโกนตอบไปว่ามีครับ โอ้ ยามก็เลยตอบทักทาย ยามก็เลยพูดว่า เดี๋ยวอีกไม่นานโรงเรียนก็จะปิดนะตอนนี้เวลาอยู่ที่ 1 ทุ่มนะเธอสามารถอยู่ได้อีก2 ชั่วโมงนะ ถ้าโรงเรียนใกล้จะปิดเมื่อไหร่ฉันจะมาเรียกเธออีกรอบเพราะงั้นอยู่ในห้องนี้ห้ามหนีไปไหนล่ะ นายบอยก็เลยตอบไปว่าครับเข้าใจแล้วครับ นายบอยก็เลยกลับมาทำงานต่อไปเรื่อยๆเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆ อยู่ดีๆนายบอยก็เริ่มรู้สึกว่ามีอะไรจ้องมองเขาอยู่ในห้องที่อยู่ในส่วนลึกที่เป็นโกดังเก็บหุ่น นายบอยก็เลยรู้สึกว่าเขาน่าจะรู้สึกแบบว่าอยู่คนเดียวพะวงไปเองคิดไปเองนายบอยเลยไม่สนใจ จนเวลาไปถึง 2 ทุ่มครึ่ง นายบอยเริ่มรู้สึกว่า มีบางอย่างกำลังเข้ามาใกล้เขาอย่างช้าๆนายบอยครั้งนี้เขาเลยกลับหันกลับไป แล้วเขาก็พบกับหุ่น ที่กำลังหันหน้ามาหาเขา แล้วกำลังแสยยิ้มให้กับเขา นายบอยรู้สึกตกใจ ตกใจเป็นอย่างมาก นายบอยเขากลัวแล้วเขาสั่นไปทั้งตัว เขาทำอะไรไม่ถูก อยู่ดีๆหุ่นนั้น ก็ทำท่าเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง นายบอยก็ไม่รู้จะทำยังไง นายบอยเลยจ้องไปที่ปากนั้น แล้วหุ่นในนั้นก็พูดว่า เธอ เป็นคนที่มีความ มุ่งมั่นดีนะ นายบอยเริ่มแปลคำถามนั้นแล้วในใจเขาก็ รู้สึก เสียวสันหลังขึ้นมาแล้วหวั่นขึ้นมามือของเขาสั่นมาก จนทำอะไรไม่ถูกแล้วอยู่ดีๆนั้น ก็มีคนเคาะประตูนายบอยเลยสะดุ้งตกใจอย่างรวดเร็ว แต่ปรากฏว่า คนที่เคาะประตูคนนั้นก็คือยาม ยามได้มาพูดว่า ถึงเวลาแล้ว ตอนนี้ก็เวลา3 ทุ่มแล้ว โรงเรียนจะปิดแล้ว ได้เวลากลับบ้านแล้ว นายบอยก็เลยรู้สึกโล่งใจขึ้นมา แล้วพอเขากลับหันหลังไปนั้น หุ่นตัวนั้นก็ได้หายไป นายบอยก็เลยได้ รีบกลับบ้านเก็บข้าวของรีบกลับบ้านโดยทันที แล้วมาเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนแต่ละคนก็หัวเราะเยาะเย้ยว่าไม่ใช่เรื่องจริง แต่นายบอยก็ได้คิดว่าหุ่นตัวนั้น เขามาเพื่อชมเราอย่างนั้นจริงๆหรอ โอเคครับ เรื่องเล่าก็มีประมาณแค่นี้นะครับ เรื่องเล่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าที่ผมได้ฟังมานะครับ เป็นเรื่องเล่าของคนคนหนึ่งที่เรียนในสายวิจิตรศิลป์นะครับ ที่มาเล่าให้ฟังว่าโรงเรียนเขาที่สมัยที่เขาเรียนเขาก็เป็นแบบว่าคนที่แบบว่าอยู่ในช่วงการเรียนสมัยแบบวิจิตรศิลป์ช่วงแรกๆนะครับ ช่วงนั้นๆคือแบบมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับแบบว่าโรงเรียนสยองขวัญอะไรพวกนี้เยอะนะครับ โอเคครับ ก็ท่านใดที่ชอบเรื่องเล่าของผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปสยองขวัญแบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ เพราะงั้นไปพบกันในคลิปหน้านะครับ